กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้รู้สึกว่าจะมีคนขอผมนะฮะมาโคตรนานเลยนะครับผมและผมไปย้อนดูมาคือตัวละครเนี้ยผมยังไม่เคยรีวิวในช่องผมเลยนะฮะตั้งแต่มันออกมาเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีเศษทองยัดตอนที่ผมสุ่มได้นะฮะช่วงที่มันออกมาใหม่ๆผมสุ่ม Day 1นะสำหรับสตุสซี่นั่นเองนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นครั้งแรกเลยนะที่มารีวิวย้อนหลังแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก่อนไปดูรีวิวคลิปนี้มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมนะมองไอดีดองเพชรราคาหลัก10 บาทนะครับผมมีอยู่จริงนะฮะต้องซอมบี้รัฐเท่านั้นเลยเอาละครับทีนี้มาดูการเล่นของสตุสซี่กันเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่ต้อคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะก็เป็นเรื่องของลด damage ไปก่อนนะครับผมสำหรับเซตนี้ผมต้องการให้สตุสซี่มันถึกเพราะเลเวลมันน้อยนะแต่ผมไปเล่นมาผมก็รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าใส่ damage นะผมว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะ damage เขาแรงมากนะครับผมเพราะว่า skill 1ของเขาเนี่ยมันไม่สนพลังป้องกันนะ skill ลิปสติกของเขานะครับจะเป็นการ กัดคอนั่นเองนะแล้วก็ skill นี้นะครับผมจะทำให้เราเป็นอมตะนานนะเพราะว่าจะมีผลไร้เทียมทานถึง5วินาทีเลยนะครับผมถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์ติดเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งเคาน์เตอร์หนักมากนะครับผมแต่เคาน์เตอร์ถามว่าใช้ง่ายไหมก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมมาพยายามใช้จังหวะนัวๆเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบแต่ข้อเสียของเคาน์เตอร์ครับคืออะไรครับคือผมโคตรเกลียดตัวละครที่เคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะเวลาเคาน์เตอร์เสร็จแม่งชอบพุ่งไปข้างหน้าครับอารมณ์แบบบรูคโล่แดงอะไรเงี้ยบรูคบุกถล่มอะไรเงี้ยนะคือเวลาเคาน์เตอร์เสร็จมันพุ่งไปข้างหน้าเว้ยมันหลุดธงนะครับไอ้หลุดธงเนี่ยถ้าศัตรูโดนมันจะล้มนะพอมันล้มเราก็ต้อง dodge เข้าธงอันนี้จังหวะคือเราจะเสียจังหวะไปเลยนะครับผมแล้วก็ สมมุติว่าเราทำให้ศัตรูล้มได้ก็จริงเราพุ่งออกธงเราจะกำลังจะวิ่งเข้ามาแต่เผอิญมีพวกดึงธงอยู่ในพวกแชงพวกยามาโตะอยู่ในธงอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่2นะของฝั่งศัตรูเนี่ยเราก็จะเสียธงเลยนะครับผมคืออันนี้ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับในมุมที่เราเคาน์เตอร์ติดนะมันดันพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะ นะครับผมแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะแล้วมีล้างสถานะนะครับผมถ้าเกตเลือดเยอะนะครับผมนะล้างสถานะตรงนี้สำคัญเลยเพราะว่ามันไม่ได้รัดกลุ่มมากคือเลือดต้องเยอะนะสตูซี่ตัวนี้ถามว่าเป็นตัวที่ถึกหรือเปล่ามันต้องในเคาน์เตอร์เสร็จตามด้วย skill 1 skill 1จะเด้งเลือดเยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมีตัด max HP ด้วยนะโอ้โหอันนี้ถือว่ามันแปลกดีนะตัด max HP แต่ว่ามันก็ไม่ได้เฟี้ยวขนาดนั้นสำหรับผมนะนี่ครับผมมีลด damage จากพารามิเตอร์อีกเดี๋ยวนี้ตัวละครไม่ค่อยมีพารามิเตอร์ก็มีนะแต่ถ้ามีพารามิเตอร์ก็ทำให้เขาถึกขึ้นประมาณหนึ่งนะครับผมที่ไปเล่นมาก็ใส่โล่ปกตินะเน้นเคาน์เตอร์ป่วนๆนะครับผมนะแต่กันแชงได้ไหมยากนะครับกันโรเจอร์ดำยาก บอกเลยนะพวกไม่มีผลปีศาจเข้ารับมือยากมากๆนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดู sub ผม168นะครับไซส์ในส่วนของ4แท็กไปนะเป็น Defender นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการเช่นเคยนะครับเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับผม เอาละครับช่วงนี้ผมขออนุญาตมาเก็บตกกับตัวละครนี้นะครับผมเพราะว่าไม่เคยทำในช่องนะฮะถ้าผมรู้สึกว่ามีคนขอมานานอยู่นะโอเคเดี๋ยวเล่นดูนะครับผมตัวนี้พอไปเล่นมาก็ชอบนะกับการเคาน์เตอร์นะครับผมแต่ว่าเน้นกับพวกผลปีศาจมันสามารถรับมืออุตะได้ด้วยนะเดี๋ยวเล่นให้ดูดีกว่า นะครับแต่แชงผมขอผ่านนะบอกก่อน เฮ้ยน้องงูมัน auto click หรือเปล่าวะรู้สึกจะ auto click นะโอ้เบื่อหน้านะ auto click <laughs> ดูมันยิงมันไม่หลบเลย ยิงเลยนี่ล้มไปดิน้องไปแล้วจ้าเคาน์เตอร์ <laughs> ว้าวไปแล้วอย่านะอย่ายุ่งกับฉัน กัดคอไปทีนึงนะคะนี่เจ็บปะคะไม่สะเทือนเลยมีตัดไม้แค่พีเห็นไหมยิงยิงยิงวิ่งแรงแรงแรงดอทเมนนะเรามี buff ด้วยพารามิเตอร์เว้ย นะ ระวังเอ้ยหลบทเมนนี่หนึ่งที เรามีเคาน์เตอร์แล้วโดนทีเคาน์เตอร์ไม่ได้นะเคาน์เตอร์ว้าว <laughs> โอเคตรงบ้านโดนแล้วกัดคอไปทีนึง เวรละงานเข้ามันง้างไปทางอื่นมันง้างไปทางอื่นใจเย็นวัยรุ่นนะฮะ นะ auto click มันกันธงอยู่นะเอา auto click ผมไปไหนละ อุตตะแล้วยิงนี่ไงนี่ดูทมินไปนะตอนนี้จะไม่ติดฐานะนะครับผมเลือดมา70ต้องเลี้ยงเลือดนิดนึง โอเคเคาน์เตอร์ไปอ้าวโดนอีกครับอย่างนี้แล้วก็ กัดคอทมินไปที เรียบร้อยหมื่นกว่า <laughs> โอ้อุตาบินตายทั้งการบินเลยนะแม่ล่มไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันธงก่อน ธงไหนดีวะมันมี2ธงระวังนะระวังเคาน์เตอร์อากาศอะไรต้องเคาน์เตอร์ให้โดนนะเคาน์เตอร์ให้โดน โอเคสวยเรียบร้อยครับผมจะเป็นอมตะนะ5 วิ5 วิ เนี่ยครับผมไล่เทมทาน5วิดอทเมน1เทโอเคสวยนะเคาน์เตอร์มาช้าไปหน่อยวะต้องเคาน์เตอร์แม่นๆนิดนึงฮะ โอ้โหมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวไว้แตกเลย <laughs> ล้มไปเลยนะแม่คนยักษ์โอเคระวังนะโอ้ยมีแจ็คด้วย ระวังอุตะมาตรงนี้นะครับเราจะกันไม่ได้นะครับมันมีชิวไงถ้าไม่มีชิวที่โดนผมนะบอกเลย แฉงทำร้ายอ้าวเรียบร้อยดิอย่างนี้เป็นอมตะนะฮะเป็นอมตะ5วิ โอเคดอทเมนนะฮะเป็นอมตะอย่างดอทโคตรเฟี้ยวกัดคอไปเลยด้วยมันพุ่งไปข้างหน้านะโคตรไม่ชอบ skill เลยว่ะ อย่าตัดเลือดฉันอย่าตัดเลือดฉัน ไม่ตายนะยังถึก ไปโดนตัดเลือดด้วยอุ้ยแรงแรงใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆคุยกัน เดี๋ยวจะฆ่าไปดิโอ้โหตายได้ไงวะ นี่ขนาดติดบูแล้วตายเฉยนะแม่ท้ายเกมเลยนะครับผมเหรียญเขาตึงจังวะโอเคเกิดไปเป็นลูกหมาป่าเดียวดายอ้าวเตะว่าว <laughs> ขออนุญาตเล่นนะท้ายเกม แพ้แน่เลยนะครับผม instant ไปเอ้าสวยดิอย่างนี้ดึงดิครับรออะไร ทำอะไรเดินเหรอเดินทำไม <laughs> เดินทำเนียนทำเนียนไอ้นี่ไม่ใช่พวกเดียวกันโอเคจบไปแล้วตาแรกแพ้เกือบแพ้นะโอเคไปดู gameplay ที่2กันเลยนะครับ เอาละครับ gameplay ที่2นะครับอยู่ที่นรกเท่าเช่นเคยนะฮะตอนนี้บอกเลยว่าตึงมากนะครับผมเพราะว่ามีคนยักษ์อีกแล้วนะมาเจอคนยักษ์บ่อยมากไม่รู้มันจะสุ่มกันทำไมคนยักษ์เนี่ยมาแล้วครับแชงไม่ไปกลางละพี่โอ้โหแชงมาดึงธงแทนใส่โร่ทำไม เติมเกจช่วยไคโดไปก่อนทำอะไรไม่ได้นะซุซี่เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเติมเกจ เท่ากับไคโดได้เลยนะครับผมมาเป็น regen ยุคใหม่แล้วนะ เคาน์เตอร์โพสท่าสวยๆไปก่อนค่ะมาเลยเป็นอมตะ5วิว่าเดินบวกเดินบวกเลยเนี่ยผมเป็นอมตะนานนะจังหวะ นะครับผมต้องเคาน์เตอร์แม่นๆนิดนึงช้างแว้นช้างกูอยู่ไหนมาทำอะไรที่นี่ โอเคโอ้โหโดนเหยียบนะฮะโดนเหยียบไปเลยโดนตัดไม้ให้พี่โคตรเยอะ เรียบร้อยครับผมเคาน์เตอร์สำเร็จนะ แล้วก็กัดคอทมินทำไรแจ็คหนีเหรอหนีเหรอเฮ้ยดึงดึงดึง โอ้ยแชงไอเวนดึงเรียบร้อยครับผมเอาแล้วกันยาวแล้วธงนี้ นะครับเติมเกจเลยแต่เลือดเราน้อยนะเติมเกจได้ไม่เยอะนะฮะเลือดน้อยเลือดน้อยต้องเลือดเยอะดอทมินหนึ่งที ระวังโอ้โหโซโลมาไงก่อนผมไม่อยากเคาน์เตอร์นะเดี๋ยวมันออกธงเมื่อกี้ โซโลสู้ยากนะโซโลสู้ยาก แรงจัดอ้าว ไคโดช่วยชีวิตโอ้มีไคโดที่มันดีที่ไคโด3ตัวบ้าไปแล้วนะโอเคผมน่าจะกันไหวอยู่มั้งนะพวกเยอะเพื่อนเยอะมาแล้วเว้ยอุตะก็มามันล็อกเป้ายากนะครับในคอม โอ้โหโดนนะครับสะบัดกิฟฟอน ทำไรกัดคอไปทีนึงแต่เขาจะดึงแล้วนะ โอเคเคาน์เตอร์ทมินเคาน์เตอร์ทมินติดทีเรียบร้อยครับซุดซี่ฝั่งนู้นโดนดิยิงหน้าเลยยิงหน้าเลยนี่แน่นี่แน่แล้วก็กัดคอหนึ่งทีไม่โดนใครอะไรวะน่ะมันจะย่นหนึ่งไวมากนะเมื่อกี้ ยิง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  <laughs> นะครับผมจริงๆถ้าย่น2ได้ไวเนี่ย skill เคาน์เตอร์ไม่น่าอยู่ skill 2นะน่าอยู่ skill 1นะครับผม หลบเพื่ออะไรหลบทำไมก่อนไคโดเลือดน้อยไคโดโดนตัด HP หมดแล้วนะโดนซุดซี่กัดคอ โอเคโอ้โหกระเด็นอีกแล้วไอโซโล2รอบแล้วนะฮะ โอเคช่วยหน่อยครับ support หน่อยครับ เป็นสายโล่ที่ไม่กัน knockback นะแย่เกินกัดคอไปทีหนึ่งเด้งเลือด โอเคเข้าธงก่อนใจเย็นๆดอทมินนี่ไงเราต้องเคาน์เตอร์ให้สำเร็จนะเคาน์เตอร์สำเร็จโอเคสวยเรียบร้อยครับผม5วิเนี่ยเคาน์เตอร์สำเร็จทำให้เรารอดพ้นเลย skill 1ผมมาแล้วเดี๋ยวผมกัดคอนะ skill 1ไม่ใช่ skill warp นะต้องระวังโอเคสวย ยังไงกัดคอโอ้ยมันหลบได้แล้วนะโซโลมันสีแล้วสีแดงเหรอเราต้องเคาน์เตอร์ติดนะเคาน์เตอร์ติดโอเคอุตุโอ้โหอุตะเราฆ่าไม่ทันนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แตกเลยเรียบร้อยครับผมกัดคอไปหนึ่งทียังอยู่ในธงยังอยู่ในธงแล้วก็กัดคออีกหนึ่งทีสอง skill แล้วกัดคอนะเรียกไม่ถูก โอเค <laughs> แม่อุตึงนะตอนนี้ แน่รู้นะจะปิด job ฉันใช่ไหมไม่ได้นะคะ นี่อยู่ใต้ไคโดเลยนะมองไม่เห็นตัวเตี้ยเลยนะโอเคนะครับ gameplay ที่2จบไปนะครับเดี๋ยวไปดูสัก gameplay หนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับประตัดสุดท้ายกันแล้วนะครับผมรีวิวทักทีนะตัวนี้นะมีคนขอมานานมากเลยนะครับผมพี่ต้อเพิ่งเลเวล80 วันนี้เลยนะครับเลยทำการอัดเลยนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอาทอด้วยนะครับผม <laughs> เรียกสั้นๆอาทอเรียกเต็มๆ Artornative ถุยนะครับผมนะเป็นชื่อไทยเกิน โอเคนะเดี๋ยวต้องเข้ากลางแล้วโอเคมีไคโดนะแล้วมีซุเซ่เฟี้ยวจริงนะครับ ตัวนี้สามารถรับมือรุจิได้ง่ายมากนะครับผมเคาน์เตอร์เลยจ้าเห็นไหมเคาน์เตอร์เสร็จเราก็จะเป็นอมตะนะครับโอ้เรียบร้อยฮะโรเจอร์ โอเคระวังนะครับไอโอ้โห อะไรวะยามาโตะนะเราสู้ยามาโตะไม่ได้นะครับผมสู้ยากสู้ยากเพราะมันเป็นอมตะนะฮะยิงเลยนี่ยิงโอ้โหแต่เบามากเบามากยังไงก่อนโอเค <laughs> ช่วยอุตะก่อนเคาน์เตอร์เลยจ้า กัดคอเลยนะคะนี่โพสท่าสวยๆค่ะ ยิงระวังระวังใครนะ ใครมาแช้งขาวนะไม่ไหวไม่ไหว โอเคนี่ <laughs> วาบกันธงวาบกันธงธงอยู่ใกล้ชนหน้าไปสวยเรียบร้อยแชงขาวโดนล้างฮาคิไปแล้ว เคาน์เตอร์ไม่ได้โอ้โหแชงขาวไม่ยอมโจมตีนะมันหนีมันจะเอาธงเดียวเลยอะ มันเก็บเลือดมันเก็บเลือดมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเราไม่โดนหรอกพี่นี่ไงโดนโอ้โหกระเด็นนะตัวนี้ไม่กัน knockback นะเสียดายมากเสียดายมาก ไข่เข้ากลางนะโอ้ยไม่ดีแล้วนะฮะลิปสติกเอาไปกินแตกเลยโอ้โหแตกตอนแปลงร่างเลยนะ แรงมากแรงมากนะ skill นี้มันแบบแรงมากนะผลปีศาจเรา damage เราแรงถึงบอกต้องใส่ damage เข้าไป อ้าวเคาน์เตอร์ว่าวเฉย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเคาน์เตอร์ว่าว สวยเรียบร้อยโอ้โหใครโดนมันโหดมากนะ อ้าวบูโน่เหรอบูโน่เหรอยังไง บูโน่ <laughs> บูโน่โดนเราฮะกดเหนื่อยกดเหนื่อยทำไมยิงหน้าเลยแล้วก็กัดคอไปทีนึงแตกเลยนะแรงนะครับผมมีผลปีศาจนะเมื่อกี้เป็นไซเฟอร์โพด้วยนะนานเจอที เอางี้ยังไงก่อนนะโอ้โหเอาไม่ออกธงสวย <laughs> มอบ <laughs> ตีไปเถอะไคโดทำอะไรไม่ได้ว่ะ ออกธงเลยออกธงไม่ได้นะยามาโตะเรากันไม่ได้ยุคนี้ถ้าไม่เจอแชงยามาโตะแม่งโคตรเถื่อนบอกเลย อ้าวดึงสวนไปนะฟรีเอ็กเฮดดีมากฉันก็มาจากเอ็กเฮดเหมือนกันอ้าวเรียบร้อยเคาน์เตอร์ไปเลย5วินะ5วิอมตะสวยนะครับนี่คือความโกงนี่ตายปะวะไม่โดนนะ กัดคอไม่โดนอุตะอีกหนึ่งตัวถ้ามีผลปีศาจเราสบายๆเลยนะ โอเคเอสแบร์นะเอสแบร์สู้ไปนะเราไม่สอดไม่สอด <laughs> มันโดนวาร์ปเลยทีนี้เอ้ยไปไหนไปไหนบูโน่เราตามบูโน่ก่อน โอเคเขาดึงสดนะเขาดึงสด กัดเลยหมื่นกว่าโคตรแรงนะโดนตัดให้พี่ด้วย ยิงยิงยิงเอาลงไหมเนี่ยเอาลงไหมเนี่ยทำไมมันถึกอย่างนี้ <laughs> มันดึงกันเสร็จเลย มันดึงกันเสร็จเลยพี่ โอ้เรียบร้อยอ่ะโอ้ยเกือบแพ้นะครับผมเลยเพื่อนเราดึงถอนโอเคเรียบร้อยจบไปนะสำหรับ Stussy ครับรีวิวให้ดูแล้วนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามามากมายเลยนะครับผมจะตอบทุกเมนต์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ